ที่ เป็นการให้ข้อคิดนะครับในการที่จะ เอาไปใช้ในชีวิตหลังจากที่เราจะ แต่งงานใช้ชีวิตคู่นะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับอ้าวหลังจากนี้หลังจากคุตบะห์เสร็จแล้วก็ครับก็ช่วงเวลาที่เรารอคอย นะครับอักดุนนิกะฮ์คือพันธสัญญาที่อันมุบารอกะห์พันธสัญญาที่พระผู้พระพระผู้เป็นเจ้านะครับได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้มาเผยแพร่ถึงกระบวนการและวิธีการนะครับ อ่า เอาอย่างนี้นะครับ เริ่มเลยแล้วกัน จริงๆแล้วก็นี่เป็นคู่แรกเลยนะที่ได้แต่ง
ใครสั่นกว่ากัน
ไม่รู้ว่าใครสั่นกว่ากันเคยแต่เป็นเจ้าบ่าว คราวนี้ยังไม่มีลูกก็เลยยังไม่ได้แต่งให้ใครเลยนี่เป็นนี่เป็นคู่แรกที่จะมาแต่งเลยนะ ไม่ต้องสั่นเอาคราวนี้เราถือว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกัน นะไม่ต้องตื่นเต้นนะ
จับมือกันไว้อะดูว่าใครสั่นกว่ากัน
ต้องจับมือไหม <laughs> อ่าโอเคนะครับชื่ออะไรนะขออีกที
คอยรีครับ
คอยรีนะครับ อ่าคอยรีครับผมได้รับมอบหมายได้รับวะเกนจากบังอับดุลลอฮ์นะครับ
นะ ตัวยาวไปหิวข้าวป่ะ
ให้แต่งงานนะครับ
หิวข้าวป่ะ
กับลูกสาวของบังอับดุลลอฮ์ที่ชื่อมาเรียมนะครับด้วยกับมหัตตามที่เราได้ตกลงกันเอาไว้
ข้าพเจ้ารับนิกะฮ์ กับนางสาวมาเรียม ด้วยมหัรตามที่ตกลงกันไว้
ผ่านนะครับ
อ่า
ชัดเจนไหมครับได้ยินชัด
บาโรกัลลอ
สักขีสักขีพยาน
อีกทีอีกที
นิดนึงนะครับสักขีพยานเป็นอันว่า
ชัดเจน
อ่าตกลง
ตกลงผ่านนะครับโอเคอ่านนะครับอ่าเดี๋ยวเราร่วมขอดุอาให้กับเจ้าบ่าวนะครับเป็นดุอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนได้สอนเอาไว้นะครับมาเชิญ
ตกลงตกลง
ยังไม่นำอ่ะทำ
เอาเลยครับ
อ่ะบาโรกัลลอฮุละกุมาวะบารอกะอะลัยกุมาวะญะอะบัยนะกุมาฟีค็อยริน